โอ้ยเรื่องภายในตัวนี่เป็นเรื่องที่ คำว่าภายในตัวนี่หมายความว่า มันต้องผ่านร่างกายเรานะ มีประตูไปสู่โลกภายนอก มันไม่ใช่มีเพียงตับไตแต่พุงนั่นมันแค่อะไหล่ของร่างกาย อย่างนั้นเนาะ มันแค่เป็นทางผ่านซึ่งมีอยู่ตำแหน่งเดียว คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนั้นแหละ ที่ความลับของชีวิตจะถูกเปิดเผย เนี่ยครูไม่ใหญ่เสียดายเสียดายมนุษย์ นี่เนาะ ทั้งโลกของไม่สนใจตรงนี้เนี่ย บันไดถ้าเรามาใช้ศูนย์กลางกายร่วมกันนะ ในตำแหน่งเดียวกัน เราเห็นภาพเดียวกันรับไปพร้อมๆกันนี่นะจ๊ะ โอ้เราจะไปสู้กับ ศัตรูที่แท้จริงเป็นศัตรูร่วมของมวลมนุษยชาติ วันนั้นเราจะเป็นวันหรรษาเลย สุขหรรษาทีเดียว ทีนี้เรามาติดไอ้ที่ความแตกต่างที่ทำให้เกิดการแตกแยกนี่นะ ติดเรื่องปลีกย่อยเนี่ย ถ้าหากว่า เรา ไม่สนใจความแตกต่าง แต่ไปสนใจความไม่แตกต่างนี่นะ ให้แตกต่างจากคนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยเดี๋ยวคนแปล ลำบาก ครูไม่ใหญ่มันจะ พูดภาษาอะไรเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ว่าไงนะจ๊ะลืมไปเลย ถ้าเรา ถ้าเราไม่สนใจความแตกต่าง หมายถึงว่าถ้าเราไม่สนใจความแตกต่างภายนอก ตั้งแต่ โดยเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์ความเป็นอยู่อะไรต่างๆนี่นะ แล้วเราไปสนใจความไม่แตกต่าง ซึ่งมีอยู่ภายใน ของทุกๆคน ตรงนั้นจะไม่แตกต่างจ้ะ ถ้าเราเป็นคนปันนี้ เราก็จะแตกต่างจากคนปันนั้นเออ ตามทันไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนแปลเดี๋ยวแปลภาษา หืม ถ้าเราเป็นคนปันนี้นะเราก็จะแตกต่างจากคนปันนั้น ตามทันไหม ท่านเนาะอ๋อ บอกแล้วดีมซีอย่าดูดู The people of the world ชาวโลกทั้งหลายเลย มันหมดเวลาแล้วที่เราจะไปสนใจความแตกต่าง ภายนอก นี่นะจ๊ะ เวลาที่เหลือยังจำกัดนี้ให้มาสนใจความไม่แตกต่าง แล้วเราจะได้แตกต่างจากคนปันนั้นเออนี่นะ เออสิ่งที่ไม่แตกต่างมาอยู่ภายในเท่านั้น อย่างนี้เลยจะถึงจะเรียกว่า แสวงจุดร่วมสมานจุดต่าง จุดร่วมมันมีอยู่ที่เดียว ไม่ใช่บนโต๊ะ แต่ในตัว นี่เนาะ ไม่ใช่ในบนโต๊ะไม่ใช่ในตู้แต่ใน ตัว ตรงไหนของตัว ของตัวใครจ๊ะ ของตัวเองนั่นแหละทำเป็นไม่รู้ไป ของตัวใคร ไงนะของตัวเองตัวเองอย่าลืมดูตัวเองนะ อ่าตัวเองเนี่ยมันอยู่ในตัวเองนี่แหละ รู้จักไหม ตัวน่ะตัวของตัวเองเนี่ยนะ <laughs> มันอยู่ในตัวของตัวเองนะ ตัวเองรู้เปล่า <laughs> นี่นะ ตัวของตัวเองนี่นะ อยู่ในตัวของตัวเองแหละตัวเองต้องรู้นะ นี่ต้องรู้นี่นะ <laughs> นี่นะ เออดังนั้นน่ะจะเป็นตัวเองที่สวยสดงดงามโอ้ อ่อนไหวทีเดียว แล้วถ้าจะหักจากตัวเองนี่นะ ที่ ที่เป็นตัวเองที่แท้จริง โอ้ย วาดดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะถือสาคุณผู้ใหญ่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองดูนะ <laughs> นี่ไง ตัวเองนี่นะอย่าลืมสนใจตัวเองที่อยู่ในตัวเองนี่ไงอยู่ในตัว ตัวเองเห็นไหม เห็นตัวเองไหม ตัวเองต้องดูตัวเองนี่นะ แล้วจะเห็นตัวเองนี่นะ ตามทันไหม นี่นี่นะ แต่ตัวเองนี่ยังแตกต่างอยู่นะ ตัวเองของคนนี้กับตัวเองของอีกคนอีกคนอีกคนเนี่ย อ่ะ ทีนี้ตัวเองที่เป็นตัวเองที่แท้จริงที่ไม่แตกต่างมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ้าว เอามานี่มานี่มานี่อ้าว ตายเดี๋ยวมันจะเยอะไปนะ ฮะ นี่นะตัวเองต้องดูตัวเองนี่นะ ตัวเองที่ไม่แตกต่าง กับใครๆเนี่ยตัวเองนี่ยังแตกต่างตัวเองนี่ยังแตกต่าง ต้องไปดูตัวเองที่อยู่ในตัวเองที่ไม่แตกต่างจากใครเลย เราจึงจะเป็นคนแตกต่างจากคนอื่นที่เขาไม่เคยเห็นตัวเองเออ นี่เนาะ ตามทันไหม อ๋อตายแล้วนี่ เอาอะไรมอเนาะ เดี๋ยวไม่ได้ไปไหนเนี่ย รับรองไม่มีในคำสอนอื่น มีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้นเลย คำว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนจะเป็นที่พึ่งกับตนได้ไปไปถึง ตนที่แท้จริง คือตัวเองที่แท้จริง ที่เหมือนเหมือนกันทุกคนในโลกอะไรจ้ะ ตรงนั้นแหละ จึงจะพึ่งตัวเองได้ แล้วว่าตัวเองตรงนั้นเนี่ยเป็นที่พึ่งได้เขาเรียกสรณะจ้ะ อ้าวอ้าวอย่างนี้ไง อาจจะไม่ใช่เป็นที่พึ่งก็ก็ไม่ใช่อย่างนั้นเด็ดจ้ะ เนี่ยเนาะ มีตัวเองที่ เดี๋ยวเขาจะมาลุย ครูผู้ใหญ่อีกหรือเปล่าเนี่ย ฮะ อ่าอ่าอ๋อเหรอ คือไอ้ไอ้คนทำได้ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ไอ้คนที่ไม่ค่อยได้ทำหรือได้ทำแต่มันยังทำไม่ได้เนาะ ชอบมีปัญหาเสียเรื่อยเลย มี ฮะ จริงเหรออ่ะอาคุณมาตตะ เลยไม่ได้ไปเดินธุดงค์กันเลยเนี่ย อ๋อเหรอ เหรอเนาะ เพิ่งรู้เนาะ อืม <laughs> ไม่มีในคำสอนอื่นมีเฉพาะในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่สอนว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแก่ตนเองซึ่งมันลึกซึ้งเหลือเกิน นี่นะไม่ใช่พึ่งแค่การทำมาหากินทำมาค้าขาย ต้องทำมาสร้างบารมีและ ต้อง มองเข้าไปในตัวจนกระทั่งถึงตัวที่แท้จริง นี่จ้ะ ตัวตนที่แท้จริงเขาเรียกว่าอัตตา เนี่ยที่สิบกว่าปีที่แล้วที่โดนลุยกันตรงเนี้ย เขาพูดกันถ้าสับสนเลย นี่เนาะ ถ้าท่านั้นมีดีเอ็มซีเราก็จะได้ ทำความคลี่คลาย แต่นี่เล่นลุยคือขี้เมา คือเป็นคนเขียนแต่มันก็สับสนคือใจเขาสับสนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการเขียนให้คนสับสนก็ง่าย นี่มันอย่างเงี้ย นี่นี่เนอะ นี่ ตอนนั้นเป็นแมวโดนต้อนให้จนมุม ก็เลยต้องมาเปิด ดี เอ็ม ซี สนุกสนุก เนาะ อ๋อเรามาฟังผลการปฏิบัติธรรมของคุณครูผู้ให้แสงสว่าง จากสวนพนาวัฒน์อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่กันดีกว่าจ้า